เราถูกเรียกกลับไปที่สตูดิโอ cast งาน ตอนที่เดินเข้ามาก็เห็นยูไซยืนอยู่ข้างผู้กำกับแล้วเราแบบว่า โอเค นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
นางแบบนางแบบนางแบบ
ยูไซยูไซยูไซ
ยูไซยูไซยูไซ
เสียงพวกคุณฟังดูเหนื่อยจังเลยอะ
ค่ะ
เอาล่ะก็จะไปดูผลงานของพวกคุณ ผมจะให้รู้อะไรอย่างหนึ่งภาวันคนนี้ที่จริงเขาคือนักแสดง
ว่าแล้วเชียว
ฉันว่าแล้วเชียวสิ่งที่เขาพูดมันดูไม่ธรรมชาติ ฉันถึงรู้สึกว่าต้องมีอะไรผิดปกติกับการแคสงาน
จุดประสงค์ไม่ใช่จะทำให้พวกคุณดูเป็นตัวตลก แต่จุดประสงค์คือเพื่อให้เห็นว่าจะทำผลงานยังไงเมื่ออยู่ภายใต้ความกดดันสาวๆครับ ถึงนี่จะเป็นสถานการณ์ที่กู่ขึ้น แต่การออดิชั่นของพวกคุณกับแดเนียลและเควินเป็นเรื่องจริงทั้งคู่เลยนะครับ
ฉันรู้สึกเศร้านิดๆเกี่ยวกับเรื่องนั้นเพราะฉันคิดว่าฉันทำได้ดีในงานสุดท้ายแต่อันนั้นดันไม่นับอ่ะ
เราได้รวมคะแนนแล้ว และผู้ชนะในรอบ Challenge ได้แก่ ทู
ฉันเหรอโอ้
ยินดีด้วยนะทู เนื่องจากคุณชนะการแข่ง Challenge คุณจะได้เดินแบบในงานแฟชั่นโชว์กับแดเนียล
ว้าว นี่เป็น challenge แรกที่ฉันชนะ และฉันจะได้เดินแบบงานแฟชั่นโชว์ของแดเนียลบอย ฉันดีใจมากค่ะ
เอาล่ะเหนื่อยมาทั้งวันแล้วเนอะ ถึงเวลาพักผ่อนแล้ว
ค่ะ
ไม่น่าใช่
เอา
พวกคุณจะเริ่มถ่ายแบบในสตูดิโอแห่งนี้ เดี๋ยวนี้
ฮะ
เฮ้ยนี่มันสามทุ่มแล้วทุกคน เราจะได้นอนกันกี่โมงเนี่ยฉันเพลียจะแย่อยู่แล้ว
ทายซิว่าใครเป็นช่างภาพอ่ะ
เอ่อคุณเหรอ
คุณเหรอ
ผมเอง ใช่แล้ว
อ๋อ
รอบหกคนสุดท้ายใช่ไหม ผมคาดหวังจากพวกคุณเยอะมากนะ
ฉันไม่รู้ว่าควรจะดีใจไหมเพราะว่ายูไซเป็นช่างภาพ ฉันกลัวมากอะขยะเหลือเกิน
ธีมการถ่ายแบบวันนี้ชื่อผูกพันด้วยความรัก พวกคุณจะต้องทำงานร่วมกับนายแบบที่น่าจะคุ้นเคยกัน
ฉันค่อนข้างประหม่าจะมีนายแบบมาด้วยคุณพระหวังว่าฉันจะไม่ได้ชุดที่มัน เซ็กซี่เกินไปอะนะคะ
ผมอยากให้พวกคุณใช้เทคนิคที่ผมพร่ำสอนพวกคุณ ผมอยากจะเห็นความมั่นใจเห็นความเข้มแข็ง และหญิงสาวที่มีพลังในรูป โอเค
อืมโอเค
วันนี้เราจะผูกพันด้วยความรัก พวกคุณพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
เชิญไปแต่งหน้าทำผมได้เลยปะ
โอ้
โอเค
ว้า
คะแนนรอบ challenge มาแล้ว
วู
แปดจุดสามอ่ะ
้ อ่า
เย้
อินเว
โอ้ยฉันได้ที่โหล่
ฮ่าฮ่าวู้
ติดสองอันดับสุดท้ายอ่ะตัวฉันเองไม่พอใจค่ะไม่คิดว่าตัวเองควรหล่นไปสองอันดับสุดท้ายแบบนี้อะ
เลยอ่ะ แต่มันเฉียดฉิวเลยนะเนี่ย
เฉียดมาก
ฉันติดขัดช่วงที่แข่งรอบ challenge แต่พยายามเตือนตัวเองว่าอย่าคิดมากเพราะทุกครั้งที่คิดมากเกินไปผลลัพธ์จะออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่
หลังจากวันอันยาวนานมันสดชื่นที่ตัวเองมีกลิ่นหอมและกลิ่นโรสโกเดียมันมอบความมั่นใจในการถ่ายแบบ
เอาล่ะชิคีนพร้อมไหม ดูคุณสิ รู้สึกยังไงอะ
ดีค่ะ
ตัวเองเซ็กซี่มะ
ค่ะ
สวมอำนาจมะ
ค่ะ
นี่คือโจเอลในแบบของคุณสวัสดีผมโจเอล
สวัสดีค่ะ ฉันรู้สึกว่าฉันถ่ายแบบกับนายแบบมาเยอะมากแล้วเพราะงั้นฉันรู้ว่างานนี้ตัวเองเอาอยู่แน่
ผมจะทำงานกับคุณราวกับคุณเป็นซูเปอร์โมเดล
โอเคค่ะ
แปลว่าคุณไม่ควรต้องให้แนะนำอะไรมาก โอเคเพราะงั้นทำงานกับคู่หูคิดให้ออกว่าจะใช้เชือกกับ prop ยังไงบอกผมเมื่อคุณพร้อม
การต้องกำกับนายแบบอีกคนหนึ่งในฉากนี่มัน อำนาจอยู่ในมือของฉัน ฉันจึงคิดว่าฉันจะผ่านความสัมพันธ์ทั้งรักและทั้งเกลียดกับหมอนี่และฉันจะเป็นดาวเด่น
เช็คคินพร้อมไหม
ค่ะ
เริ่มเลยนะ เยี่ยมนั่นสวยมากมองมาที่ผม งดงาม
รู้สึกเหมือนกับว่านี่คือการถ่ายแบบของฉัน ฉันรู้ว่าตัวเองอยากจะให้มันดูเป็นแบบไหนและฉันมั่นใจมากในเรื่องที่มันควรจะเกี่ยวโยงกับธีมยังไง
ทุกครั้งที่กดชัตเตอร์ต้องเคลื่อนไหวเล็กน้อยอย่างนั้นแหละสวยแล้ว เยี่ยมมาก
ฉันประทับใจในตัวเองนะคะฉันทำไปมากพอที่จะพิสูจน์ตัวเองได้ว่าฉันควรจะเข้ารอบห้าคนสุดท้าย
เอาล่ะต่อไปซินดี้ ส่วนหน้าคุณ อย่าละมุนต้องเข้มแข็งไว้
ฉันสวมชุดที่เซ็กซี่สุดๆ ฉันกำลังพยายามทำใจให้ชอบชุดนี้อยู่ เพราะฉันมีปัญหาเรื่องความมั่นใจ
อย่าให้โจเอลทำอะไรแค่มองหน้าคุณเหรอ
แบบอาจจะมองหน้าฉันแล้ว
เฮ้ยอย่ามาอาจจะ จงมั่นใจกับสิ่งที่ต้องการ
ฉันรู้ว่าติดขัดในการถ่ายแบบครั้งนี้ ฉันไม่โพสท่ามากนัก แต่ยูไซไม่ได้ทำทีท่าว่าถอดใจกับฉันเลยนะคะ เพราะงั้นก็เป็นเรื่องที่ดี
เอาล่ะคนต่อไปเชิญมอริน
แผนของฉันในการถ่ายแบบครั้งนี้ก็คือดูโดดเด่นเป็นใหญ่เหนือเขาและดูร้าย เซ็กซี่และดุดัน
เอาล่ะมอรินเริ่มนะ ดวงตาเข้มแข็งไว้ทำไหลให้แข็งแรงดูให้แน่ใจว่าคุณไม่บังเสื้อผ้าน่ะ
การถ่ายครั้งนี้ยากกว่าที่คิดค่ะคุณจะต้องคำนึงถึงทุกอย่างทั้งเรื่องเสื้อผ้าเครื่องประดับและก็นายแบบ
ถ้ามองนิตยสารเล่มหนึ่งและคุณเห็นชุดที่สวมใส่คุณนึกภาพดูว่ารูปนี้ควรอยู่ในนิตยสารยังไง คุณเห็นอะไรแค่หลับตาคุณเห็นอะไร คุณเห็นอะไรแค่หลับตาคุณเห็นอะไร
ฉันหัวโล่งไปหมดอ่ะคือตอนที่ถ่ายแบบฉันเข้าใจว่าแค่ทำมันออกมาให้ได้แต่แทนที่ฉันจะทำมันฉันกลับ คิดมากไป
มาถึงขั้นนี้เราช่วยคุณไม่ได้มากหรอกนะ
โอเคค่ะ
แต่คุณรู้ดีทุกอย่างนี่มอรินคุณรู้ดีแต่ด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้คุณไม่มั่นใจ
ฉันควรแสดงให้เห็นว่าฉันคู่ควรมาอยู่จุดนี้ในการแข่งขันว่าฉันสมควรจะเข้ารอบหกคน
เพราะอย่างนั้น แบบนั้นละสวยแล้ว
ฉันพยายามทำเต็มที่ และยูไซไม่พูดอะไรเลยสักคำ ฉันกังวลเพราะว่านั่นดูเหมือนว่าฉันไม่ได้ทำตามสิ่งที่ยูไซต้องการหรือว่าสิ่งที่เขาคาดหวังให้ฉันทำนั่นเอง
สามสองหนึ่งขอบคุณครับมอรินอาราคาร่า มองมาที่ผมสวยแล้ว เข้มแข็งกว่านี้
ฉันรู้สึกมั่นใจมากค่ะแล้วก็เซ็กซี่ขึ้นถ้าฉันใส่เสื้อผ้าที่โชว์เนื้อหนังมังสามากกว่านี้
มันดีขึ้นเสมอเวลาคุณเปิดใจอ่ะจำไว้ว่าคุณทั้งขายเสื้อผ้าแล้วก็อารมณ์ทิ้งเขาให้มากกว่านี้รับเขาไปด้วยหาวิธีโต้ตอบกับเขาคุณไม่ได้ถ่ายคนเดียวนะ
ฉันรู้ว่าไม่มีอะไรแตกต่างเวลาทำงานกับนายแบบแค่ทำให้แน่ใจว่ากล้องสนใจจับภาพฉันคนเดียวเท่านั้นน่ะ
มองมาที่ผม ดีแล้วขอบคุณคลาร่า
เฮ้ยเร็วจังเลย
ทุกคนมีเวลาเท่ากันหมด
ฉันรู้สึกว่าการถ่ายแบบของฉันมันเร็วไปนิด
นี่เกินไปแล้วนะ คนต่อไปเวโรนิก้าครับ เป็นไงบ้าง
สบายดีค่ะ
คิดว่าตัวเองควรอยู่ต่อหรือว่าน้องสาวคุณควรจะอยู่ต่อ
ฉันคิดว่าเธอจะ อยู่ได้นานกว่าฉันนะคะ
จริงเหรอ
ค่ะ
แต่คุณอยู่ตรงนี้ มีความมั่นใจที่จะแทนที่เธอไหม
ค่ะ
คิดว่างั้นเหรอ
ฉันรู้ว่าเธอเคยโพสท่ายังไง ฉันจะโพสท่าให้สวยแล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้น
อ่าฮะ
ฉันไม่อยากโดนถามแบบนั้นเลย เพราะมันย้ำเตือนให้ฉันนึกถึงวาเลอรี่ ฉันก็เลยไม่ค่อยสบายใจนัก แต่ฉันจะต้องมีความมั่นใจให้ได้
ผมจำเป็นต้องรู้ว่าคุณอยากแสดงความรักแบบไหน
ความรักห่วยๆนะคะ
โอเคผมชอบนะความรักห่วยๆถ้าผมเห็นว่าความรักห่วยๆเป็นยังไง จิกตามองกล้องหันหน้ามาทางผมอีกหน้าหน้าผมอยากได้แฟชั่นอยากให้บิดหัวไหล่ตอนนี้รูปร่างคุณดูแบนมากๆจะสร้างรูปร่างที่รู้สึกถึงความเคลื่อนไหวยังไงดี
ฉันจะทำยังไงดี เพราะฉันมาที่นี่ในฐานะนางแบบและฉันก็ต้องกำกับเองด้วย มันยากเหลือเกิน
มองมาที่ผมหันไหล่มาคอเร็วเข้า กดคางลง เร็วสิ เบิกตากว้างๆนั่นแหละ
การถ่ายแบบครั้งนี้ยากมากและเกินกว่าจะรับมือไหวได้ แค่ไม่รู้สึกมั่นใจเหมือนสัปดาห์ที่หนึ่ง สอง สามที่ฉันอยู่ที่นี่
สามสองหนึ่งขอบคุณครับ
หวังว่ายูไซจะได้รูปดีๆของฉันไปบ้างนะคะ ฉันอยากจะเข้ารอบห้าคนสุดท้ายจริงๆนะ
คนต่อไปทู สื่อสารกับกล้องด้วยระวังปากคุณทูเปลี่ยนท่าสิขอท่าที่ต่างไปจากเดิมได้ไหม
ตอนที่เริ่มถ่ายฉันรู้สึกไม่ค่อยพอใจนักเพราะว่าฉันอึดอัดกับการที่ต้องอยู่กับผู้ชายฉันรู้สึกอายนิดหน่อย
แบบนั้นดี
แต่ฉันก็บอกตัวเองว่าฉันทำได้และฉันต้องทำให้ได้ ฉันก็เลยทำได้
เยี่ยมสามสองหนึ่งอะไรทุกคนเลิกกองได้ไปกันเลย
เฮ้สาวๆมาที่ห้องนั่งเล่นสิ
โอ้
โอ้
พระช่วย
ดู สิ
ตอนเข้าไปในห้องนั่งเล่น ฉันเห็นเครื่องดื่มเยอะเลยแบบ นี่เป็นเวลาฉลองหรืออะไรเหรอ เพราะเราเข้ารอบหกคนสุดท้ายเหรอ
อุ้ยเหมือนกับชาที่ทำให้ร่างกายสะอาดเหรอ
สวัสดีค่ะสาวๆฉันชื่อชาริลรีจะเป็นนักแสดงและเป็นนักร้องจากสิงคโปร์ขอแสดงความยินดีกับคุณที่ได้มาไกลในการแข่งขันครั้งนี้นะคะและสำหรับของขวัญฉันส่งเครื่องดื่มไลน์ของตัวเองไปที่บ้านพักนางแบบที่มีสี่รสชาติได้แก่ Fresh Prime Detox Radiance Mango Collagen Strength Lindsay Robust Tea และ Sparkle Ginger Champagne เครื่องดื่มเหล่านี้พิเศษมากสำหรับฉันเพราะว่ามันถูกสร้างมาเพื่อช่วยผู้หญิงยุคใหม่เหมือนพวกคุณให้แข็งแรงควบคุมน้ำหนักและฉันขออวยพรให้พวกคุณโชคดีและเพลิดเพลินกับเครื่องดื่มดูแลตัวเองด้วยนะคะ
อู้
ขอบคุณนะคะ
บาย เย้
ขอบคุณนะนี่สำหรับเราเหรอดีจังเลยอ่ะ
อืม
โอ้ฉันชอบนะ
มันเป็นเรื่องสำคัญสำหรับนางแบบที่ต้องรักษาสุขภาพให้ดีชาอร่อยมากฉันจะลองชิมให้มากขึ้น
ดื่มเพื่อสุขภาพดื่ม
ดื่ม
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รอบคัดออกค่ะ ก่อนจะได้รู้ว่าใครผงาดขึ้นและใครต้องสลายไปขอแนะนำให้รู้จักคณะกรรมการก่อนค่ะท่านแรกแขกสุดพิเศษก็เป็นทั้งพิธีกรนายแบบและบุคคลในวงการทีวีจากฮ่องกงโดมินิกเลาสุดหล่อเลยล่ะค่ะ
ขอบคุณครับวันนี้สาวๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะและ mentor ที่น่ารักคาราจิมแมคเกอรอยค่ะ
ไงคะสาวๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะที่ลืมไม่ได้คือ Creative Director คนเก่งแถมยังเป็นช่างภาพในสัปดาห์นี้ด้วยนั่นก็คือยูไซ
นางแบบนางแบบนางแบบ
ยูไซยูไซยูไซ
เอาละค่ะสาวๆมากันที่รางวัลนะคะผู้ชนะการแข่งขัน เอเชียเน็กซ์ท็อปโมเดล จะได้ขับรถ Subaru Impreza โฉมใหม่กลับบ้านได้ถ่ายแบบลงหน้าแฟชั่นและขึ้นปกนิตยสารไนลอนสิงคโปร์ ได้มุ่งหน้าสู่ยุโรปเนื่องในโอกาสที่เป็นตัวแทน Modeling Agency รายใหญ่ที่สุดของโลกอย่าง Storm Management มาดูผลงานของคุณกันบ้าง เริ่มต้นกันด้วยซินดี้
สวัสดีค่ะ
ค่ะซินดี้มาดูรูปที่ดีที่สุดกัน
ฉันชอบที่แสงตกกระทบบนร่างคุณแล้วก็ใบหน้าคุณคุณดูงดงามมากรูปร่างคุณดูเซ็กซี่สุดๆเลยแต่ฉันยังเห็นถึงการขาดความมั่นใจและความกลัวในดวงตาของคุณ
ทันทีเลยจากสิ่งที่ผมเห็นมันแสดงถึงความโดดเด่นแต่เมื่อภาษากายสื่อได้ไม่ถึงมันไม่เข้ากันเลยถ้าคุณดูมือขวาของตัวเองคุณแค่ถือเชือกไว้คุณไม่ได้จับให้แน่นในฐานะนางแบบต้องทำตัวเป็นกิ้งก่าเปลี่ยนสีตอนนี้ผมมองคุณเป็นเด็กสาวน่ารักมีมนุษยสัมพันธ์คุยได้ง่ายมากแต่พอก้าวเข้าไปในฉากคุณต้องสวมบทเป็นตัวละครนั้นๆ
ในฐานะช่างภาพผมไม่อยากพูดแบบนี้แต่ว่าการทำงานกับคุณเนี่ย ผมง่วงมากเลย มันน่าจะดีกว่านี้เยอะ
ขอบคุณค่ะ
เวโรนิก้า
สวัสดีค่ะ
ไงคะเวโรนิก้าเป็นไงบ้าง
ฉันสบายดีค่ะ
มาดูผลงานของคุณกันเลยนะคะ
คุณดูสับสนอย่างสิ้นเชิงไม่เชื่อมโยงกับนายแบบเลย ฉันว่าคุณดูเกรงมากนะคะน่าเสียดายฉันไม่ชอบรูปนี้เลยค่ะ
คุณน่าจะทำได้ดีกว่านี้มาก คุณนำอารมณ์ที่สูญเสียน้องสาวเข้ามาในฉาก ซึ่งนั่นเป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดเลย คุณสูญเสียความเป็นตัวเอง ผมเป็นห่วงว่าคุณจะไม่ทันตระหนักว่าคุณเป็นอิสระจากน้องสาวคุณ ส่วนรูปนี้มีรูปน้องสาวคุณซ้อนอยู่ในนั้น มันไม่ใช่คุณ เธอมอบมุมแย่ๆทั้งหมดนั่น
เวโรนิก้า คุณดูสวยมาก หน้าคุณสวยและโหนกแก้มคุณค่าได้ทุกสิ่งเลย ฉันอยากให้คุณเป็น นางแบบแถวหน้าแบบที่คุณรู้ว่าคุณเป็นได้ อย่ารู้สึกผิดเรื่องน้องสาว คุณไม่ได้ทำลายความสัมพันธ์กับน้องสาว คุณจะต้องออกไปค้นหาเส้นทางของตัวเอง เธอจะเจอทางของเธอเอง ฉันไม่กังขาเรื่องนั้น เธอเป็นคนเก่ง นี่ไม่ใช่การเดินทางของเธอ นี่คือการเดินทางของคุณ ถ้าคุณตั้งใจกับสิ่งนั้น คุณจะทำได้ดีกว่านี้เยอะเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอเชิญมอรีนค่ะ ชอบรูปนี้ไหม
ใช่คุณชอบนั่นสุดยอดไปเลย
โอเคค่ะ
ขอโทษ
<laughs> ว่าไงนะคะ
ขอโทษนะเธอใช้เวลาที่มีมันเป็นรูปที่สุดยอดดูแล้วผมเคลิ้มไปกับอารมณ์ทางสีหน้าของคุณทันทีเลยนั่งตรงนั้นกรีดร้องถึงความหลงไหลและความมีอำนาจผมชอบมันเก่งมากครับ
ฉันพูดได้แต่ว่าอูลาลามอรีนนี่คือด้านหนึ่งที่เจ๋งมากของคุณเนี่ยคุณดูโตเป็นผู้ใหญ่นะคะแล้วก็เซ็กซี่และมั่นใจมากฉันชอบรูปนี้มากค่ะ
ไงจ๊ะมอรีน คุณเรียนรู้อะไรจากการทำงานกับผมสัปดาห์นี้
ได้รู้ว่าฉันต้องมั่นใจให้มากขึ้นและไม่ต้องมัวลังเลว่าถ้าทำแบบนี้ล่ะถ้าทำแบบนั้นล่ะฉันแค่ต้องลงมือทำ
ใช่ เพราะงั้นอย่ามาอาจจะอย่ามาแล้วถ้าบอกไปตรงๆแซงทำจนกว่าจะเป็นแบบนั้นถูกไหม เพราะผมรู้สึกว่าฝึกแค่นิดหน่อย ผมต้องกระทุ้งคุณเล็กน้อย แต่พอผมกระทุ้งคุณถูกจุด คุณถ่ายรูปออกมาดีทุกรูปเลย ผมประทับใจในตัวคุณมาก หน้าคุณตั้งใจ และถึงจุดหนึ่งผมไม่พูดอะไรเลยหุบปากสนิท คุณมีคุณสมบัติที่จะเป็นนางแบบที่เก่งสุดๆได้
มีสองอย่างที่จะหุบปากอยู่ใส่ได้นะคะ อย่างแรกคือคุณไม่อยากให้เขาเงียบ เพราะนั่นคือตอนที่เขาถอดใจกับคุณ การหุบปากอย่างที่สองก็คือตอนเขากดชัตเตอร์ นั่นแปลว่าคุณทำได้ คุณได้รับการเงียบในแง่ดีจากเขานะคะ
โอเคค่ะ
โอเค ขอบคุณมากค่ะมอรีน
ขอบคุณค่ะ
ชิคิน คิดว่าผลงานเธอเป็นไงบ้างอยู่ใส่
แหมดูจากสีหน้าเธอก็รู้เลยว่าเธอไม่พอใจ คุณไม่พอใจใช่ไหม
เออค่ะ
ผมก็ไม่พอใจ ทีนี้สิ่งที่ผมชอบมากเกี่ยวกับคุณ คือหนึ่งในนางแบบมืออาชีพในบรรดาผู้เข้ารอบหกคน ที่คุณโผล่มาและพูดว่าฉันปฏิบัติต่อสิ่งนี้เหมือนงาน คุณไปได้ไกลกว่านี้มีศักยภาพมากมาย ที่คุณไม่รู้ตัวว่าตัวเองมี
ชิคินอันที่จริงแล้วฉันชอบรูปนี้นะปัญหาข้อเดียวคือหน้าคุณไม่สัมพันธ์กับท่าทางร้อยเปอร์เซ็นต์
ทุกคนค่ะพวกคุณต้องทำให้สัมพันธ์กับท่าโพสทำให้สัมพันธ์กับท่าโพสแปลว่าตั้งแต่ปลายนิ้วมือลงไปตลอดตัวเพราะฉันเห็นรูปคุณนะชิคินมันเหมือนจิ๊กซอว์สวยๆแล้วก็มีชิ้นหนึ่งที่มันน่าหงุดหงิดนะแล้วฉันก็แบบอ้ายชิ้นนั้นอยู่ที่ไหนนั่นทำให้ฉันแน่ใจว่าคุณหาชิ้นนั้นพบค่ะแล้วมันจะเลิศมากๆแต่ถึงกระนั้นคุณทำได้ดี
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคน
ขอบคุณค่ะ ทู
ฉันชอบรูปนี้มากมันดูไฮแฟชั่นเหลือเกินแล้วมันก็ช่างแตกต่างและรูปนี้ลงนิตยสารแฟชั่นได้เลย
เป็นภาพข่าวมากๆคุณจะไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้ในการถ่ายโฆษณาเลย
ความจริงที่คุณนั่งคุกเข่าและอยู่ข้างล่างแต่ว่ายังมีอำนาจเหนือเขาเนี่ยมันน่าทึ่งมากแต่ถึงอย่างนั้นสีหน้าคุณก็ดูว่างเปล่าไปหน่อยค่ะฉันรู้สึกว่าน่าจะใส่พลังลงไปอีกนิดนึงแต่ยังไงก็ตามรูปสวยมากค่ะชู
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ คนสุดท้ายแต่สำคัญไม่น้อยค่ะรา ฉันคิดว่ารูปนี้ดูกระอักกระอ่วนมากเกินไปและฉันเคยชินกับการตื่นเต้นมากที่จะได้เห็นรูปของคุณเพราะคุณมอบรูปสวยๆให้เราเยอะเลยล่ะค่ะและนี่ไม่ใช่รูปที่ฉันชอบที่สุดด้วยนะคะเสียใจด้วย
ผมรู้สึกลังเลกับรูปนี้คุณได้เชือกเพื่อนำไปใช้ตามที่ตัวเองต้องการแต่เอามาพาดไว้บนตัวมันเหมือนไม่ได้ทำอะไรกับมันเลย
ฉันมีปัญหากับสีหน้าของคุณเนี่ยเพราะว่าคุณดูเหมือนอึดอัดใจเนี่ย โอเคค่ะ
คาร่าคุณจริงจังกับการแข่งขันไหม
ค่ะ
คุณพูดว่าอะไรตอนคุณเดินออกจากฉากอะ
เร็วจังเลย
มันหยาบคายมากนะวิธีที่คุณรับมือกับสถานการณ์ คุณเดินหนีจากไปพร้อมกับบ่นเรื่องเวลาที่ผมถ่ายรูปให้คุณ ที่นี่ไม่มีความยุติธรรม
ก็ฉันถามคุณแล้วตอนนั้นคุณก็พูดว่าอ๋อคุณได้เวลาเท่ากันหมดใช่ไหมคะฉันรู้สึกว่าอ๋อฉันอาจจะรู้สึกไปเองอะ
คุณเข้าใจถึงสิ่งที่ผมจะบอกไหม
ฉันก็พยายามที่จะอธิบายเหมือนกันนี่ค่ะ
ดังนั้นมันหยาบคายมากเลยกับวิธีที่คุณรับมือกับสถานการณ์
แต่มันเรื่องจริงนี่มันเร็วอะ ฉันได้เวลาน้อยกว่าคนอื่นฉันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมอะ
ทุกคนมีเวลาเท่ากันไม่มีเหตุผลที่ผมจะทำตัวลำเอียงแต่ไม่ว่าคุณจะจัดสรรเวลายังไง คุณห้ามหยาบคายกับคนที่ถือกล้องเด็ดขาดเลย ไม่มีการบีบน้ำตาในวงการนางแบบเสียใจด้วย
คาร่าในวงการนี้ถ้าคุณไม่เคารพ ผู้ผลิตรายการช่างภาพลูกค้า คุณจะไม่ถูกจองตัวง่ายๆแบบนั้นแหละค่ะ ขอบคุณคาร่า เอาละสาวๆ ถึงเวลารวมคะแนนรอบ challenge กับการถ่ายแบบแล้วนะคะพอคุณกลับมาฉันจะประกาศว่าวันนี้ใครยังได้คว้าตำแหน่ง Asia Next Top Model และ ใครจะต้องกลับบ้าน คนแรกที่ได้รับการขานชื่อคือผู้ที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในสัปดาห์นี้ มอรีน คุณดูแปลกใจนะ ฉันอยากให้คุณเลิกแปลกใจและเริ่มเชื่อได้แล้วว่าคุณมีคุณสมบัติ ยินดีด้วยกับชัยชนะครั้งที่สองค่ะ คุณยังได้อยู่คว้าตำแหน่ง Asia Next Top Model ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Two สาวขี้อายแต่ไม่ได้ขี้อายมากเก่งมากทำผลงานได้ดีค่ะ คุณยังได้อยู่คว้าตำแหน่ง Asia Next Top Model ชิคิน หาชิ้นที่หายไปให้เจอ คุณยังได้อยู่คว้าตำแหน่ง Asia Next Top Model ค่ะ ซินดี้ ยินดีด้วยค่ะซินดี้ คุณยังได้อยู่คว้าตำแหน่ง Asia Next Top Model
ขอบคุณค่ะ
ขอเชิญคาร่าและเวโรนิก้าก้าวออกมาค่ะ หญิงสาวสวยสองท่านยืนอยู่ตรงหน้าฉัน แต่ฉันมีรูปถ่ายใบเดียวในมือ รูปนี้เป็นของผู้ที่ยังอยู่คว้าตำแหน่ง Asia Next Top Model นะคะ เวโรนิก้าคุณมาอยู่ตรงนี้เพราะว่า มันเหมือนคุณสูญเสียส่วนหนึ่งของตัวเองตอนวาเลรี่ไป น่าเสียดายที่มันแสดงให้เห็นในรูปนะคะ คาร่าคุณมาอยู่ตรงนี้เพราะว่าอารมณ์คุณขึ้นขึ้นลงลง หนึ่งนาทีคุณกระโดดชนกำแพงด้วยความสนุก นาทีต่อมาคุณก็สติแตก มันเป็นอาการเด็กๆและไม่เป็นมืออาชีพ ใครจะได้อยู่และใครจะได้ไป มาดูกันเลยค่ะ
ไม่เป็นไร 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 อย่าทำตัวเป็นเด็กสิ
คาร่า เรามาที่นี่เพื่อที่จะช่วยคุณ แต่คุณต้องโตได้แล้ว คุณยังได้อยู่คว้าตำแหน่ง Asia Next Top Model
ไม่เป็นไรนะ
ฉันเป็นกำลังใจให้กับคุณมาตลอดเลย ขอบคุณที่กล้าหาญเหลือเกินนะ มันทำใจยาก แต่นี่เป็น จุดเริ่มต้นการเดินทาง ฉันมั่นใจ ขอบคุณที่ทำตัวเป็นมืออาชีพนะ
ขอบคุณมากนะคะ
โอเค
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ไปนะทุกคน ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลาก่อน
ฉันได้เรียนรู้มากจากการแข่งขัน มันเป็นอะไรที่ขึ้นขึ้นลงลงสำหรับฉัน ฉันจะจดจำสิ่งดีๆ แล้วก็นำไปประยุกต์ใช้กับทุกงานที่ฉันจะทำในอนาคต การเดินทางครั้งนี้ล้วนมีแต่สิ่งที่คาดคิดและไม่คาดคิด เนื่องจากฉันไม่เคยนึกฝันว่าจะได้เข้าร่วมการแข่งขันนี้กับน้องสาวตั้งแต่ทีแรก มันเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับเรา เราเติบโตขึ้นมากในฐานะคู่แฝด แน่นอนว่าเป็นสิ่งที่จะอยู่ในความทรงจำของฉันไปตลอดชีวิต